สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับครูเต่าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแชร์แบ่งปันทุกคนในเรื่องของการเปลี่ยนขั้วความรู้สึก จากครั้งที่แล้วเราพูดถึงพื้นที่ทองคำของชีวิตเราไปแล้วใช่ไหมคะ ครั้งนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนขั้วความรู้สึกของเรา อันนี้เปลี่ยนเพื่ออะไร เพื่อให้ใจของเราเป็นบุญ ให้ใจของเราเป็นกุศลที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนขั้ววันนี้ครูก็จะมาพูดในเรื่องที่เป็นรูปธรรมให้ทุกคนสามารถเอากลับไปเปลี่ยนขั้วความรู้สึกของตัวเองได้แบบง่ายๆ แล้วที่สำคัญเวลาเราเปลี่ยนนะคะ เวลาเราเปลี่ยนความรู้สึกเราเนี่ย มันจะต้องบวกอารมณ์ด้วย มีจินตนาการในหัวด้วย อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเกินไป ไม่ต้องใช้สถานที่นะคะ ไม่ต้องใช้การกระทำใดๆ เพียงแต่ให้ความคิดของเรา ความรู้สึกภายในของเรา แล้วก็อารมณ์ของเราตอนนั้นน่ะ ให้มันพลิก ใช้ว่าพลิกเลยนะคะ พลิกจาก A เป็น B หรือพลิกจาก B เป็น A ในที่นี้จะมาเน้นให้คุณเปลี่ยนขั้วความรู้สึกของคุณจากที่เป็นอยู่เนี่ยให้มันเป็นขั้วที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิม ให้ดียิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการเชิญแชร์แล้วก็แบ่งปันวันนี้ออกไปเนาะ มาดูเลยว่าความรู้สึกของเรา ความรู้สึกของเรานะคะ ปกติเราสามารถเปลี่ยนมันได้ในชั่วพริบตา แต่ในการเปลี่ยนนั้นเราจะเปลี่ยนยังไงให้มันดีกว่าเดิม ยอดเยี่ยมกว่าเดิม เวลาคุณจะเปลี่ยนให้คุณนึกถึงตัวเองว่าตอนนี้อารมณ์ของเราเป็นแบบไหน ถ้าอารมณ์คุณดีอยู่แล้ว ลองนึกถึงตัวเองที่ดีกว่านั้น คุณลองนึกถึงตัวเองที่เป็นคนที่ยอดเยี่ยมกว่านั้น เป็นคนที่เจ๋งกว่าตอนนี้ที่เป็นอยู่ อันเนี้ยต้องจินตนาการ ต้องจินตภาพตัวเอง เอิ่ม ยกตัวอย่างสมมุติคุณเป็นคนที่ทำงานดี เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่เจ๋งอยู่แล้วในชีวิตจริง ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนขั้วของเราให้มันทรงพลังมากกว่านั้น ดีมากกว่านั้น คุณต้องมีอารมณ์ ความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เจ๋งกว่านั้นได้ คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นได้ คุณเป็นคนที่สามารถทำสิ่งต่างๆได้มากกว่านั้น ได้ดีกว่านั้น เนี่ยแหละค่ะ มันจะเป็นเหมือนการกระตุ้นความรู้สึกของเราให้มันเข้มข้น ให้เห็นตัวเองที่เป็นคนที่ไปยืนในจุดที่ดีกว่าเดิม สูงขึ้นกว่าเดิม คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิม เมื่อความรู้สึกของคุณมันเข้มข้นขึ้นด้วยการที่เรานึกถึงตัวเอง จินตนาการตัวเองไปแบบนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาที่เป็นรูปธรรมจริงๆนะคะ เมื่ออารมณ์ความรู้สึกของเราถูกกระตุ้น มันจะกลายเป็นคลื่นความรู้สึกเป็นคลื่นนะคะ เมื่อคลื่นตรงนี้มันเกิดขึ้น มันจะไปกระตุ้นสมองของเรา ให้หลั่งสารเอนโดรฟิน ก็คือสารแห่งความสุขออกมา หลังจากนั้นสารนี้ออกมาแล้ว เส้นใยประสาทมันจะถูกปล่อยกระแส ใช่ว่ากระแสประจุไฟฟ้านะคะ แต่มันจะเป็นประจุในเชิงบวก ก็คือมันถูกกระตุ้นจากอารมณ์ความรู้สึกที่มันเป็นบวกของเรา ก็คือเราเห็นภาพตัวเองที่เป็นคนที่ยอดเยี่ยม ใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยม อ่า เป็นคนที่เจ๋ง เป็นคนที่ดีกว่าตอนนี้ เราเป็นคนที่สุดยอดอะ ไม่รู้จะสุดยอดยังไง เพราะมันเป็นความรู้สึกของเรา อ่ะ สุดยอดมากๆ เมื่อถูกกระตุ้น เส้นใยประสาทของเรามันก็จะปล่อยคลื่นประจุไฟฟ้าออกไป แล้วมันจะไปทั่วร่าง มันจะไปกระตุ้นนะ กระตุ้นความรู้สึกของคุณ มันยิ่งจะทำให้คลื่น ใช้คำว่าคลื่นสมองที่มันปล่อยทั้งสารเอนโดรฟิน ปล่อยทั้งคลื่นประสาทนะคะ คลื่นที่ออกมาตอนนั้นอ่ะ มันจะเข้มข้นมาก มันจะเข้มข้นแล้วมันจะพลิก ใช้คำว่าพลิกในที่นี้มันไม่ได้พลิกร่างกายเรา มันไม่ได้พลิกชีวิตเรานะคะ มันจะพลิกความรู้สึก อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เวลาเราเปลี่ยนขั้ว เปลี่ยนขั้วความคิดก็คือตัวนี้คือตัวเปลี่ยน ก็คือพลิกความรู้สึกของคุณตอนนั้นให้มันมากขึ้นกว่าเดิม หรือที่เห็นชัดก็คือคนที่รู้สึก เอิ่ม หดหู่ ห่อเหี่ยว ท้อแท้ว่าชีวิตของเราทำไมมันแย่อย่างนี้ ชีวิต ชีวิตของเราทำไมมันเป็นได้แค่นี้ เราทำให้เราเก่งกว่านี้ไม่ได้เหรอ เราเจ๋งกว่านี้ไม่ได้เหรอ เพราะฉะนั้นคนที่มีอารมณ์แบบเนี้ยสมควรที่จะพลิกตัวเองอย่างยิ่ง พลิกขั้วก็คือทำแบบวิธีที่ครูบอกเมื่อกี้ ถ้าตอนนี้คุณท้อแท้อยู่ ใช่ไหมคะ รู้สึกแย่กับตัวเองอยู่ ลองนึกภาพ ลองนึกภาพ แล้วก็พลิกอารมณ์ความรู้สึกของคุณว่า เราไม่ใช่คนที่แย่ เราเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้ เราเก่งกว่านี้ได้ เราเจ๋งกว่านี้ได้ โดยคุณจินตนาการ จินตนาการให้ตัวเองเห็นตัวเองเป็นคนที่ตรงข้ามกับความรู้สึกของคุณ พอภาพมันมา ต้องทำให้ความรู้สึกของคุณออกจากความห่อเหี่ยว ก็คือ เออใช่ เห็นภาพตัวเองเจ๋งขึ้นแล้วนี่ เห็นภาพตัวเองดีขึ้น เห็นภาพตัวเองที่ประสบความสำเร็จ เราเป็นอย่างนั้นได้ ไม่ใช่เราเป็นไม่ได้ คนอื่นก็ท้อแท้ได้ แต่เขาก็กลับมาประสบความสำเร็จได้ เราตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่ แต่ในความใช่ว่าในโลกจินตนาการของเราอ่ะ เราเป็นคนที่เจ๋ง เราเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เราเป็นคนที่สุดยอด สุดยอดของสุดยอด เพราะว่าเหมือน เอ่อ ใช้คำว่า เหมือนพระเอกละครใช่ไหมคะ พระเอกหนังจีน ที่ตอนแรกไม่เก่งวิทยายุทธ ถูกคนอื่นรังแก อ่า ถูกชาวยุทธคนอื่นดูถูก แต่วันหนึ่งไปเจออาจารย์ ไปเจออาจารย์ แล้วสอนเรา สอนเทคนิคต่างๆ เราใช้วิธีการฝึก นั่นแหละค่ะ จินตนาการตัวเองแบบนั้น ตอนนี้เราอาจจะเป็นจอมยุทธที่แบบยังไม่เก่ง ยังไม่เจออาจารย์ แต่ตอนนี้เราเจออาจารย์แล้วนี่ อาจารย์ในที่นี้ก็คืออาจารย์ในการที่เราจะพลิกขั้วความคิด เปลี่ยนจินตนาการของเราให้เราเป็นจอมยุทธที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้เรากำลังฝึกอยู่ ฝึกจากโลกภายในของเรา ด้วยการจินตนาการตัวเอง กำลังฝึกวิทยายุทธกับอาจารย์ที่ เป็นตำนานในปฐพีอืม หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆฝึก คุณจะค่อยๆเปลี่ยนอารมณ์ตัวเอง เราจะค่อยๆดีขึ้น เราจะเห็นภาพตัวเองดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น จนคุณเห็นภาพคุณเก่งขึ้น ทีนี้ความรู้สึกมันก็จะมาว่า ใช่ จอมยุทธแรกๆยังไม่เก่ง พอผ่านการฝึกฝนเก่งขึ้น ความฮึกเหิมมันก็จะค่อยๆขึ้น ใช่ เราเห็นภาพตัวเราเองแล้ว ภาพภายในเห็นโลกภายใน เราเป็น จอมยุทธที่เก่งแล้ว เจ๋งแล้ว ใช่ไหม เพราะว่าเราเป็นลูกศิษย์ของจอมยุทธที่เก่ง เป็นตำนานนี่ เห็นภาพตัวเองความรู้สึกคุณก็จะมาจากอารมณ์ท้อแท้ห่อเหี่ยว เราเป็นคนที่เจ๋งได้มากขึ้น เราเป็นคนที่เก่งได้ เราเป็นคนที่ยอดเยี่ยมกว่าตอนนี้ได้ เห็นไหมคะ หลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะไปเป็นตามสเต็ป เมื่ออารมณ์ความรู้สึกของคุณถูก พลิก จาก ห่อเหี่ยว ท้อแท้ คุณจะกลายเป็นคนมามีกำลังจิต กำลังใจ มีกำลัง อ่า มีกำลังความรู้สึกของคุณมันเปลี่ยน คุณจะเริ่มฮึกเหิมมากขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเราเปลี่ยนตัวเองได้ หลังจากนั้นสมองนะคะ มันก็จะหลั่งสารจากท้อแท้กลายเป็นสารแห่งความสุข สมองก็จะไปกระตุ้นประสาทปล่อยคลื่นต่างๆไปตามร่างกาย แล้วคลื่นนี้นะคะ มันก็จะเป็นการสั่นสะเทือน มันไม่ได้สั่นจากภายนอกนะ มันเป็นการสั่นสะเทือนจากภายใน ก็คือโลกภายในของคุณ โลกแห่งความรู้สึกของคุณ มันสั่นสะเทือน แล้วตัวที่บอกคุณว่ามันสั่นสะเทือนจริงๆ ก็คือมันออกมาจากร่างกาย เมื่อคลื่นนี้มันเข้มข้นมากพอนะคะ แรง ใช่ว่าแรงกระตุ้น มันสูงพอ ร่างกายของคุณจะเกิดปฏิกิริยา ก็คือคุณจะรู้สึกว่า เอ่อ ขนลุกอะ คนเคยหนาวจนขนลุกไปทั่วตัวไหมคะ หนาวไม่ใช่จะหนาวจากอากาศข้างนอกนะ หนาวจากภายในเนี่ย เออ หนาวจากภายในแล้วมัน สั่นไปทั้งตัว กระตุ้นแบบ เหมือนเซลล์ร่างกายมันถูกสั่น แบบ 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 หนาวไปหมดแล้ว ขนลุก ขนชัน อันเนี้ยมันคือตัวบอกว่าความรู้สึกของคุณมัน ถูกกระตุ้นไปถึงขีดสุด ร่างกายมันตอบรับคลื่นนั้นแล้ว ด้วยการแสดงออกเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่า มันเป็นคลื่นพลังงาน ทำไมร่างกายของเราถึงรู้สึกมันเป็นคลื่นพลังงานนะคะ สังเกตว่าคลื่นพลังงาน มันสั่นสะเทือน ร่างกายมันก็ได้รับการสั่นสะเทือนนั้นเหมือนกัน เหมือนเวลาคุณไปแม่น้ำแหล่งแม่น้ำข้างหลัง คุณลองเอาก้อนหินก้อนหนึ่งโยนลงไป แล้วคุณจะเห็นแรงกระเพื่อมของคลื่นน้ำ ตรงจุดที่ก้อนหินมันหล่นตูมลงไปบน บนน้ำใช่ไหมคะ มันเป็นแค่จุดเล็กๆเอง แต่ว่าคลื่นหรือว่า วงคลื่นที่มันกระจายออกจุดที่มันกระทบน้ำนะคะ มันแผ่ขยายออกมากขึ้นมากขึ้น คลื่นในร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน อารมณ์ความรู้สึกของเรามันก็เหมือนก้อนหินนะคะ มันโยนลงไปในน้ำ น้ำก็คือความรู้สึกของเรา ถูกโยนลงไปปั๊บ คลื่นนั้นมันจะถูกแผ่กระจายออก อ่า แต่ก่อนที่มันจะไป มันแผ่ในร่างกายเราก่อน แล้วมันจะค่อยๆถูกเสาอากาศ ซึ่งคือร่างกายของเราล่ะ ขยาย ขยายความถี่ของคลื่นนั้นออกไปได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นครูถึงบอกจากคราวที่แล้วว่า เมื่อไหร่ที่เราเห็นพื้นที่เนี้ยชัดเจนในตัวของเรานะคะ เราจะสามารถจัดเรียงสิ่งต่างๆได้มากขึ้น เหมือนที่เวลาเราโยนก้อนหินเนาะ โยนความรู้สึกของเรา เหมือนกันคุณจะสามารถเลือกโยนในจุดไหนก็ได้ โยนเรื่องราวดีๆลงไป เพื่อให้เรื่องนั้นมันแผ่ขยายมากกว่าเดิม หรือคุณอยากจะโยนเรื่องแย่ๆลงไป เพื่อให้มันแผ่ขยายมากกว่าเดิมได้เหมือนกัน แต่บอกเลยว่าเรื่องที่ไม่ดีเวลาถูกโยนลงไป มันถูกขยายออกไป พอๆกับเรื่องราวดีๆที่มันถูกกระทบลงไป เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่อยากให้ชีวิตของเราเจอแต่เรื่องราวดีๆ เพราะฉะนั้นการที่เราพลิกขั้วความอารมณ์ของเรา เราก็ควรจะโยนเรื่องราวดีๆลงไปในชีวิตของเรา เพื่อให้คลื่นที่มันขยายออกไปเป็นคลื่นที่เป็นเรื่องราวดีๆ เห็นไหมคะ ทำไมหลายคนหรืออาจารย์หลายๆท่านที่เขาพูดถึงเรื่องกฎพลังงาน กฎแรงดึงดูด เขาถึงบอกว่าความคิดของเราเป็นสารตั้งต้น สิ่งที่มันจะเข้ามาในชีวิต มันก็คือคลื่นที่เราส่งออกไป คลื่นที่ดีที่มันส่งออกไปมันก็แผ่ขยายไปเท่านี้ คลื่นที่ไม่ดีมันก็ถูกส่งออกไปแล้วก็แผ่ขยายไปเท่าๆกับเรื่องราวดีๆ เพราะฉะนั้น เขาถึงบอกว่าเมื่อเรารู้ในข้อนี้ แล้วทำไมเรายังจะพยายามส่งคลื่นพลังงานที่เป็นเรื่องราวไม่ดีออกไป สู้เปลี่ยนเรื่องไม่ดี เป็นส่งแต่เรื่องดีๆออกไปไม่ดีกว่าหรือ เมื่อเราส่งแต่เรื่องดีๆออกไปมากเท่าไหร่ เรื่องราวดีๆมันก็จะย้อนกลับมามากเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าคนที่ชีวิตมีแต่ความหดหู่ มีแต่เรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตบ่อยๆ ถ้าเราลองไปย้อนหรือว่าได้พูดคุยถามกับเขา คุณจะเห็นว่าเรื่องราวที่มันเข้ามาหรือคลื่นที่เขาส่งออกไปมันจะเป็นแต่เรื่องราวที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป็นคนหงุดหงิดง่าย เป็นคนหงุดหงิดบ่อย เป็นคนอารมณ์ไม่ค่อยสดใส เป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยดี เป็นคนที่ อืม คนไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้ เพราะ คนไปอยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่า คนคนเนี้ย เราอยู่ใกล้แล้วเรารู้สึกไม่ค่อยโอเค รู้สึกไม่ค่อยดี หรือไปอยู่ใกล้แล้วทำให้ภาพภาพลักษณ์ของเราเสียไปด้วย สังเกตไหมคะ ถ้าคุณไปอยู่ใกล้เพื่อนที่เป็นคนปากร้ายอ่ะ ปากคอเลาะร้าย เลาะร้ายยังไม่พอ ยังเป็นคนชอบพูดถากถางหาเรื่องคนอยู่เป็นประจำ หรือว่าเป็นคนที่ชอบนินทา แล้วก็นินทาทั้งต่อหน้า แล้วก็นินทาทั้งลับหลัง ไปไหนก็ชอบนินทา ถ้าคุณไปอยู่ใกล้ ภาพลักษณ์ของคุณจะเสียทันที ทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อาจจะแค่นั่งแล้วไม่พูดอะไรสักคำ แต่เวลาภาพคนมองเหมือนกันค่ะ เขาจะรู้สึกว่า ก็ต้องเป็นคนลักษณะเดียวกันถึงอยู่ด้วยกันได้ เห็นไหมคะ มันเสียไปเลย ในขณะที่ ลักษณะของคนที่เป็นคนคิดบวกคิดดี ก็มีลักษณะเดียวกัน ต่อให้คุณเป็นคน คิดร้าย คิดไม่ดี แต่ถ้าคุณไปนั่งในกลุ่มคนที่เขาเป็นคนคิดดี ภาพลักษณ์เขาดี เวลาคนมอง เขาก็จะมองคุณจากกลุ่มคนที่เราอยู่ด้วย สมาคมด้วย เขาจะรู้สึกว่าเราคือคนที่ energy ดี เป็นคนที่มีทัศนคติดีใช่ไหมคะ เพราะว่า คนที่คุณนั่งด้วยหรือกลุ่มที่คุณอยู่ด้วย เป็นกลุ่มคนดีนั่นเอง เพราะฉะนั้น สองอย่างนี้มันก็จะเปรียบเทียบให้เห็นว่า เรา อยู่กับคนแบบไหน คนก็จะมองเราลักษณะ แบบนั้นด้วย อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องใช่ว่าเป็นเรื่องง่ายๆที่เราสามารถจัดสรรสิ่งต่างๆในชีวิตของเราได้ ต่อมาก็มาบอกว่าการพลิก ขั้วชีวิตของเราวันหนึ่งเราสามารถพลิกได้ตลอดเวลา แต่ ถ้าเรายิ่งพลิกขั้ว ความรู้สึกนึกคิดของเราให้มันไปในขั้วที่มัน ต่อยอด ใช้คำว่าต่อยอด สมมติว่าตอนนี้ชีวิตคุณดีอยู่แล้ว ถ้าความคิดของคุณหรือความรู้สึกของคุณ ต่อยอดจากสิ่งที่มันดีอยู่แล้วตอนนี้ ให้มันเจ๋งกว่าเดิม ให้มันยอดเยี่ยมกว่าเดิม อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา อยู่ตลอดเวลานะคะ ต้องย้ำว่าถ้าคุณคิด ต่อยอดสิ่งที่ดีของคุณที่มีอยู่แล้วตอนนี้ให้มันยอดเยี่ยมมากกว่าเดิม แล้วก็คิดแบบนี้ตลอดเวลา คลื่นที่คุณส่งออกไป มันก็จะเป็นคลื่นที่ยอดเยี่ยมตลอดเวลาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ขั้วความรู้สึกของคุณหรืออารมณ์ของคุณ มันจะถูกพลิก ขึ้น ในด้านดีตลอดเวลา มันก็เลยไม่แปลกใจเลยว่า หลายๆคนที่เข้าใจเรื่องของทฤษฎีเหล่านี้ หรือเรื่องของการ พลิกขั้วอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดตัวเองไปแบบนี้ ทำไมชีวิตเขาถึงประสบความสำเร็จง่ายจัง บางคนเป็นคนที่ จากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ หมายว่าทำธุรกิจอะไรก็ตามเมื่อก่อน ทำอะไรก็แย่ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวนี้ทำไมจับโน่นก็เป็นเงิน จับนี่ก็เป็นทอง พูดอะไรคนก็เชื่อถือ ทำอะไรก็ทำไมเอาแต่ร่ำรวยเอา ร่ำรวยเอา เพราะเขาทำแบบนั้นล่ะค่ะ เขาเริ่มจาก ความรู้สึกดีๆ เล็กๆน้อยๆ แล้วเขาขยายต่อยอด เพราะเขารู้แล้วนี่ว่า ถ้าเขายิ่งพัฒนา การ ในเรื่องของความ รู้สึกความรู้สึกภายใน ยิ่งเขารู้สึกว่าความรู้สึกภายในของเขามันมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์นะคะ อืม มันจะแผ่ออกมาข้างนอก หรือคำหนึ่งที่ในศาสนาพุทธของเราชอบพูดก็คือเรื่องของอริยทรัพย์ภายใน อริยทรัพย์ภายในก็คือเรื่องของความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเรามีมาก มีเหลือเฟือ มีประมาณว่า เอ่อ ใช้คำว่าอะไรนะ unlimit อะ ไม่มีขีดจำกัด อ่า ไม่มีขีดจำกัด ยิ่งคุณให้ความรู้สึกของตัวเองว่า คุณเป็นคนมีกินมีใช้แบบไม่มีขีดจำกัด คำว่าไม่มี ไม่มีในชีวิต ความรู้สึกนี้ไม่เคย ไม่เคยรู้สึกเลยว่าชีวิตเราขาด ไม่เคยรู้สึกเลยว่าชีวิตของเรามันไม่มี ไม่เคยรู้สึกเลยว่าชีวิตเนี้ยมันยากจน เรารู้สึกแต่ว่าชีวิตเนี้ยเรามีมากมาย ชีวิตนี้ความรู้สึกมันมีแต่เหลือเฟือ เหลือจนไม่รู้จะเหลือยังไง มองไปตรงไหนมันมีแต่ความมั่งคั่ง มีแต่ความร่ำรวย มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ มองไปตรงไหนความรู้สึกมีแต่ทุกคนมีความรักความเมตตาให้กับเรา ไปไหนก็มีแต่คนที่พร้อมจะช่วยเหลือเราตลอดเวลา ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่ ไปไหนทุกที่ก็มีแต่คนพร้อมที่จะอำนวยความสะดวก ความรู้สึกมันเป็นแบบนี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น อริยทรัพย์ภายในเลยเป็นแบบนี้ แม้ว่าสภาพภายนอกของคุณ มันจะเป็นยังไงก็ตามแต่ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะคะ ก็คือเนี่ยความรู้สึกภายในเป็นแบบนี้ เนี่ยเหมือนกัน เวลาเราพลิกขั้วตัวเอง ถ้าเรารู้สึกอยู่แล้วว่า เราดี ยิ่งในชีวิตจริงของคุณเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ความรู้สึกภายในของคุณ มันยิ่งต่อยอดได้ง่าย แต่เมื่อไหร่ที่ คนที่คิดว่าชีวิตของเรามันยังไม่ถึงขนาดนั้น ให้เราเอาความรู้สึกของเราให้มันเข้มข้นไว้นะคะ เข้มข้นคือพยายามพลิก พลิกความรู้สึกของคุณให้มันได้ในชั่ว ชั่วขณะ ใช้คำว่าชั่วขณะ จริงๆอ่ะ เขามีระยะเวลากำหนด แต่ครูไม่อยากให้กำหนดให้ทุกคน เพราะถ้ากำหนดปั๊บ ทุกคนจะกลายเป็นความเครียด แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณสามารถพลิกความรู้สึกของคุณ จากที่มันแย่ๆ ให้มันเป็นดีได้ ณ ทันทีก็คือให้คุณรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมาได้ จากอารมณ์แย่ แล้วถ้า ดีอยู่แล้ว พลิกให้มันดีมากกว่าเดิม จนคุณรู้สึกขนลุกขนพองในทุกๆครั้งที่คุณคิดได้ อันนั้นน่ะบอกเลยว่าคุณ เป็นคนที่ มีประสบการณ์ แล้วก็เริ่มที่จะถนัดในการที่จะพลิกขั้วอารมณ์ของตัวเอง ให้เป็นคนที่มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิม ให้มีความรู้สึกที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งจากภายในของเรา ใช้คำว่าคุณเริ่มที่จะเป็นมือโปร เป็น professional ในการที่ เปลี่ยนขั้วตัวเอง เมื่อคุณเปลี่ยนอย่างเงี้ย คุณจะรู้ถึงพลังงาน แล้วมันจะเป็นบทพิสูจน์ให้ตัวคุณเองว่า เรื่องของพลังงานมันพิสูจน์ได้ มันไม่ใช่เรื่องที่ ไสยศาสตร์ มันไม่ใช่เรื่องที่เพ้อเจ้อ มันไม่ใช่เรื่องที่หลักลอย มันเป็นเรื่องที่เรา สามารถทำได้ด้วยตัวเราเอง เราสามารถเห็นผลลัพธ์ด้วยตัวเราเอง เราสามารถบอกตัวเองได้ถึงบทเรียนในเรื่องของพลังงานนี้ได้ อันเนี้ย เวลาเราฟังคนอื่น เราก็ฟังเอาแต่ทฤษฎี แต่ความเชื่อที่มันเกิดขึ้น ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น ให้มันเกิดขึ้นจากตัวเรา เป็นตัวเขียนผลลัพธ์นั่นเอง ให้เราเขียนบทเรียนนั้นที่มันเกิดกับตัวเราเองว่า สิ่งที่เราทำเราได้บทเรียนแบบนี้ เราได้ผลลัพธ์แบบนี้ อาจจะไม่เท่ากับคนอื่น แต่อย่างน้อยมันก็พิสูจน์ จากทฤษฎีให้เราเห็นว่ามันเกิดผลลัพธ์กับตัวเราจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนขั้วความรู้สึกของเรา มันจึงมีตรรกะ แล้วก็มีความสำคัญในเรื่องชีวิตของเราง่ายๆแบบนี้เอง เพราะเมื่อไหร่ที่คุณสามารถ พลิกอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของคุณแบบนี้ได้จริงๆ คุณจะเห็นเลยว่าชีวิตของเรา เราสามารถเลือก สามารถเลือกทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราได้จริงๆ เพราะเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าเรื่องดี เราเลือกไม่ได้นี่ มันอาจจะเป็นความบังเอิญ เป็นความโชคดี แต่เรื่องร้ายมันชอบ เข้ามาในชีวิตของเรา เรา เมื่อรู้เรื่องนี้แล้ว เราจะไม่พูดคำนี้อีกเลย เพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ดีมันเข้ามา เราก็พลิกให้มันเป็นเรื่องดี เราจะเห็นเลยว่าหลังจากนั้นไป เรื่องไม่ดีในชีวิตของเรามันจะไม่มี เพราะทุกอย่างเราพลิกให้มันเป็นอารมณ์ดี แม้เรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องไม่ดีจริงๆนะคะ แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกของเราให้มันไปในด้านดี มองเรื่องนั้นให้มันเป็นเรื่องธรรมดา มองเรื่องนั้นจากใหญ่เป็นไซส์กลาง จากไซส์กลางเป็นไซส์เล็ก จากไซส์เล็กๆกลายเป็นไม่มีอะไรเลย เมื่อคุณสามารถจัดลำดับเรื่องราวในชีวิตของเราเป็นแบบนี้ จากใหญ่ไปกลาง จากกลางไปเล็ก จากเล็กเป็นไม่มีได้ในทุกๆเรื่อง คุณจะเห็นเลยว่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของคุณมันจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ ทุกเรื่องที่คุณเคยมองว่ามันเป็นปัญหา มันจะไม่เป็นปัญหาในชีวิตของเราอีกเลย ทุกเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกแย่ ทุกเรื่องที่ ได้ยิน ทุกเรื่องที่เราเห็น แล้วทำให้อารมณ์ความรู้สึกเรามันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดี คุณจะรู้การจัดการกับเรื่องนั้นดีมากขึ้น คุณจะมีวิธีการมีเทคนิคของคุณในการบริหารความรู้สึกของคุณได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นประโยชน์กับทุกๆคน ครูหวังว่าใครที่ยังไม่เคยทดลองเอาวิธีนี้ไปใช้ ลองเอาไปฝึกฝนตัวเองดูนะคะ มันไม่ได้ยาก ที่สำคัญ มันไม่เหนื่อย เพราะมันอยู่ใน ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของเราเอง ทำที่ไหนก็ได้ ทำเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีใครรู้ เรารู้อยู่คนเดียว และที่สำคัญคนที่ได้ประโยชน์ก็คือเราแต่ผู้เดียวด้วย แต่เมื่อประโยชน์นั้นเกิดกับเรานะคะ สิ่งที่มันจะเป็นบทเรียนกับคนอื่น มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณทำตัวเองให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เกิดสิ่งดีกับคุณ คุณจะกลาย เป็นประโยชน์กับคนอื่น โดยธรรมชาติ ใช้คำว่าเป็นประโยชน์โดยอัตโนมัติ เมื่อไหร่ที่เราเป็นคนที่มีประโยชน์กับตัวเอง เมื่อนั้นเราจะกลายเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อโลกใบนี้โดยอัตโนมัติ เราจะเป็นคนมีประโยชน์ ต่อทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวเราโดยธรรมชาตินั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าแล้วก็เรื่องราวดีๆที่ครูจะเอามาแชร์แบ่งปันนะคะ สุดท้ายขอให้ทุกคนมีเงินไหลนอง ขอให้ทุกคนมีทองไหลมา ขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ ไม่มีวันหมด ขอให้ทุกคนพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ